อัตราส่วนทั้งหมดของเราจะอยู่ใต้วิดีโอเหมือนเดิมนะคะ Alle Zutaten ist wie immer unten im Video. ขั้นตอนแรกเราจะมาตีไข่กับน้ำตาลใส่กันเลยค่ะ Schlagen wir den Zucker und Eier zusammen, ungefähr sechs, sieben Minuten, nicht zu kurz und nicht zu lange. ตีไข่อย่าตีนานเกินนะคะ ประมาณห้าถึงประมาณหกถึงเจ็ดนาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาวอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเอาไว้ค่ะ ไฟบนล่างค่ะ Wir machen jetzt Backofen vorheizen bei hundertsiebzig Grad. นี่คือไข่กับน้ำตาลที่เราตีประมาณ หก นาทีแล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ Das ist Eier und Zucker, das wir geschlagen haben. แล้วเราก็จะรวมส่วนผสมแห้งเข้าด้วยกันนะคะ Wir machen trockene Zutaten alles zusammen und in den Schüssel sieben. ร่อนลงไปในโถค่ะ ที่เราตีไข่แล้วก็น้ำตาลเอาไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็จะคนทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมนะคะ อย่าตีนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียวอลลุ่มค่ะ Wir rühren alles zusammen langsam, bis alles gut vermischt wird. ได้ที่แล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เนื้อของมัน Das ist die Konsistenz, was wir haben. Ich mag jetzt ein bisschen Öl drauf, damit es nicht festklebt. อุ้ยจะทาน้ำมันลงไปนิดเดียวนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดขอบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเทส่วนที่เราตีเอาไว้ลงไป แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะคะ Bei Oben unten Hitze hundertsiebzig Grad dreißig Minuten. เราจะเอาเข้าเตาอบ แล้วก็ตั้งไว้ที่ สามสิบ นาทีนะคะ Nach dreißig Minuten gucken wir, ob das schon gut ist. Wenn nicht, dann müssen wir ein, zwei Minuten länger machen. หลังจาก สามสิบ นาทีเอาไม้เสียบทิ่มลงไปดูนะคะ ถ้าดึงออกมาแล้วมีติดอยู่ต้องเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ตอนนี้อุ๊กลับข้างแล้วก็เอาใส่ฟอร์มไว้เหมือนเดิมนะคะ มาถึงตรงนี้ต้องราดนมสดลงไปประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ แต่ว่าแฟนอูไม่ชอบนะคะ เขาชอบแห้งเขาไม่ชอบความฉ่ำๆ อูก็เลยไม่ราดนะคะ ถ้าใครอยากทำขายแนะนำให้ถึงตรงนี้อย่าเพิ่งราดนมให้ตัดออกไปใส่ภาชนะเล็กๆ ที่ตัวเองจะขายนะคะ แล้วก็ราดนมไปนิดหน่อยค่ะ อย่าให้แฉะมากนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมทำส่วนของพุดดิ้งค่ะ Wir werden jetzt Pudding machen. Wir gießen jetzt schon mal den, die Hälfte von Milch rein. เทนมไว้ในหม้อครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ในโถนี้ก็จะมีน้ำตาลวานิลาแป้งแล้วก็น้ำตาลเราจะรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันแล้วตีให้เข้ากันนะคะ Wir machen alle Zutaten bei Pudding alle drei zusammen rühren, bis alles gut gerührt ist. ตีทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะมาต้มนมค่ะ เปิดไฟอ่อนๆถึงกลางๆนะคะ ถ้าเมืองไทยก็ให้อ่อนๆไปเลยค่ะ แล้วก็พอนมเริ่มร้อนก็จะเทส่วนผสมที่เราคนเอาไว้ลงไปค่ะ แต่ต้องคนตลอดเวลานะคะ ห้ามหันไปคุยกับใคร ห้ามทำอะไร คนตลอดเวลาค่ะ พออูเป็นบ่อยค่ะ ลูกเรียกแป๊บเดียวคือจบเลยไม่ค่ะ Wir gießen ganzen Zutaten rein und ganzen Zeit umrühren, bis den Konsistenz bisschen dicker, dann muss sofort ausschalten, aber weiter umrühren. พอมันเริ่มข้นนะคะ ก็ต้องปิดไฟทันทีแล้วก็ยกออกจากเตาทันที แต่มือห้ามหยุดคนนะคะ คนตลอดค่ะ คนสักพักจนได้เนื้อเนียนประมาณนี้นะคะ Wir rühren weiter bis so richtig schöne Konsistenz gibt.
เสร็จแล้วก็เทลงบนพื้นขนมเลยค่ะ Fertig. Dann äh, gießen wir den Pudding in die Form rein.
Dann glatt streichen. แล้วเราก็จะปิดพุดดิ้งเอาไว้ด้วยพลาสติกแรปนะคะ ให้พลาสติกแตะกับพื้นพุดดิ้งนะคะ เพื่อไม่ให้มันแข็งข้างบนค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาอะไรปิดก็ได้ค่ะ เพราะถึงยังไงเราก็จะราดช็อกโกแลตอยู่ข้างบนอยู่ดีนะคะ ส่วนใครที่จะทำขายอุแนะนำให้ใช้ถุงบีบแบบนี้นะคะ เราก็ตัดออกนิดนึงค่ะ ตรงปลายมันแล้วก็ค่อยบีบลงไปในภาชนะจากข้างนอกสู่ข้างในมันจะได้ดูสวยงามนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีถุงบีบก็ใช้ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัดตรงปลายมันนิดนึง แล้วเราก็จะมาหั่นช็อกโกแลตเอาไว้นะคะ เราก็ตั้งไฟที่วิปครีมได้เลยค่ะ Schlagsahne warm machen, aber wenn das anfängt zu hitzen, muss sofort ausschalten. พอเริ่มเห็นว่าร้อนแล้วให้ปิดไฟทันทีแล้วก็ดึงออกจากเตาทันทีนะคะ แล้วก็รีบคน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 ให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ
คนไปเรื่อยๆ ตอนแรกมันอาจจะเป็นก้อนๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะคนไปจนกว่าช็อกโกแลตละลายค่ะ แต่จำเอาไว้ว่าเวลาใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วให้ปิดไฟก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ช็อกโกแลตลงไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอาแรปออกนะคะ แล้วก็เทช็อกโกแลตลงไปให้ทั่วถึง แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยห้ามกดลงไปลึกนะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะ Dann machen wir Schokolade drauf und dann langsam überall verteilen. ใครทำขายก็ใช้ช้อนตักใส่ภาชนะเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพนะคะ Dann dekorieren wir ein bisschen. ไหนๆก็ชื่อว่าเค้กช็อกโกแลตแล้วเราก็โรยด้วยช็อกโกแลตตกแต่งลงไปอีกทีให้สวยงามค่ะ จะเลือกเป็นแบบกลมๆแบบอู้หรือเป็นแบบแท่งๆยังไงก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วเราก็รอสักพักให้มันเย็นประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลาะออกจากฟอร์มของมันนะคะ อูอยากถือโอกาสนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆค่ะที่ติดตามค่ะ ขนาดเพิ่งทำคลิปแล้วยังอูต้องปรับปรุงอีกเยอะค่ะ โดยเฉพาะแสงวันนี้แย่มากๆเลยนะคะ ตอนนี้สั่งกล้องมาใหม่แล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสัญญาว่าจะต้องดีกว่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ So, Schokoladenkuchen mit Pudding ist fertig. Ich bedanke mich schon mal und Entschuldigung für meine Deutsch. ถ้าชอบกันก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่บ้านเยอรมันคนนี้ด้วยนะคะ ที่ Facebook Ura's Kitchen แล้วก็ YouTube นี่ค่ะ Ura's Kitchen เหมือนกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาใหม่ให้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ